ทานให้อร่อยนะคะ ถ้าแซ่บไม่พอขอพริกกับมะนาวเพิ่มได้ ไงบางนาแซ่บปะ
แซ่บมาก แกลองกินดูสิ
ต้มเล้งภูเขาไฟที่หนึ่งค่ะ
อ้าวพลอย วันนี้มาคนเดียวเหรอ จะกินหมดไหมเนี่ย
แหมพี่ก็หนูอยากกินต้มเล้งร้านพี่นี่ เพื่อนหนูก็ไม่ว่างสักคน พี่ย้ายเข้ามาขายในมอสิ หนูจะได้ไม่ต้องออกไปข้างนอก
พี่ก็อยากไปอยู่นะ แต่ว่าที่ในมอมันเต็มหมดแล้ว ถ้าอยากกินก็มาร้านพี่ละกัน
ได้ค่ะ
ไปนั่งรอก่อนนะ เดี๋ยวพี่ทำให้
ต้มเล้งภูเขาไฟ ไว้พรุ่งนี้แล้วกันนะ เออนี่ วันนี้ฉันไปเจอร้านต้มเล้งหน้ามอมาอุ้ยคนเยอะมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองไปกินบ้าง
วันนี้ก็กิน พรุ่งนี้ก็กิน ร้านไหนก็เหมือนกันแหละ
อืม ไม่เหมือนนะเธอ ร้านเนี้ยเขาเป็นร้านต้มเล้งภูเขาไฟ อืม ชามใหญ่เลย
ชื่อน่าอร่อยเชียว ถ้าอร่อยจริงก็มาบอกนะ เดี๋ยวฉันจะไปลองบ้าง
ได้สิ ไว้ฉันจะมารีวิวนะ
อ้าวบางนา วันนี้มาคนเดียวเหรอ
หนูมาจองคิวก่อนนะพี่ เดี๋ยวเพื่อนตามมา วันนี้เอาแบบเดิมเลยนะ
ได้สิ ไปนั่งรอก่อนนะ
เอาต้มเล้งภูเขาไฟที่หนึ่งจ้ะ
ต้มเล้งที่นี่เป็นสูตรสำหรับนักศึกษาเท่านั้นนะคะ ถ้าป้าอยากกินลองไปซื้อในตลาดดู
พี่ฟ้าเอาแบบเดิมนะ เดี๋ยวหนูไปจองโต๊ะก่อน วันนี้เพื่อนมาช่วยกิน
ได้ หาที่นั่งเลย
อะไรของร้านนี้เนี่ย ทำไมขายให้แต่นักศึกษา ร้านอื่นไม่เห็นเลือกลูกค้าเลย นี่ ฉันเอาต้มเล้งภูเขาไฟ เอาสองชุดเลยก็ได้
โถป้า ชุดเดียวจะกินไหวหรือเปล่า
หนูสั่งชุดเดียว ยังต้องเรียกเพื่อนมาช่วยกินเลย
กินได้ ป้ากินเก่ง เนี่ยของโปรดป้าเลยนะ
อย่างที่น้องๆบอกเลยค่ะ มันเป็นสูตรสำหรับนักศึกษา คงไม่เหมาะกับป้าหรอกนะคะ
ไม่ให้กิน แล้วยังจะมายิ้มหวานอยู่อีก คอยดูนะ ฉันต้องกินร้านนี้ให้ได้
เอาต้มเล้งภูเขาไฟที่นึงค่ะพี่ฟ้า ข้าวสวยสองจาน
ได้จ้ะ ไปนั่งรอก่อนนะ ค่ะ
เอาต้มเล้งภูเขาไฟกับข้าวสวยที่หนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
จำฉันไม่ได้แน่
ของสองสาวได้แล้วค่ะ
แหมพี่นี่ก็ปากหวานนะ
พี่ฟ้าดูผิดหรือเปล่าคะโต๊ะนี้มีสาวคนเดียวนะ
อ้าวใช่ พี่ดูผิด
พี่ฟ้า
พี่ล้อเล่นจ้า ทานให้อร่อยนะ น้องคนนี้หน้าไม่คุ้นเลย เอาเผ็ดมากไหมคะ
เอาแซ่บๆเลยค่ะพี่ หนูกินเผ็ดได้
อ้าว นี่มันป้าคนเมื่อวานนี่ ใส่ชุดนักศึกษาทำไมอะคะ
จำได้ยังไงล่ะเนี่ย
ได้แล้วจ้า วันนี้พาเพื่อนใหม่มากินอีกแล้วเหรอพลอย
พลอยกะว่าจะพามาวันละคนให้ครบทั้งคณะเลยพี่
ความพยายามสูงนะเรา
พยายามตรงไหนคะพี่ มันขู่หนูเลย มันบอกว่าถ้าหนูไม่กินอ่ะจะเลิกคบ
ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูก็พูดไปงั้นแหละพี่ แค่หาเพื่อนมากินด้วยเฉยๆ กินคนเดียวมันไม่หมดอ่ะ
อีกอย่างหนูก็อยากมาลองชิมด้วยล่ะค่ะ พอมันเป่าหูหนูว่าอร่อย
ก็มันอร่อยจริงๆอ่ะ ไม่เชื่อก็ลองชิมดู
พี่ไม่กลัวละ ถ้าจะเอาพริกกับมะนาวบอกพี่ได้เลยนะ
ค่ะ
อย่าส่งเสียงดังไป ฉันขอกินด้วยคนนะ
ว้ายป้ามาจากไหนคะเนี่ยแล้วทำไมต้องใส่ชุดนี้
ป้าคะ ทำไมต้องแอบมากินโต๊ะคนอื่นด้วย
ฉัน ฉันแค่อยากกินต้มเล้ง
โอ้ เดี๋ยวสิป้า โอ้
ขายดีถึงขนาดมีคนต้องปลอมตัวมาเลยเหรอ
แต่พี่เคยเจอเขานะ ไม่น่าจะใช่คนบ้า เออเดี๋ยวพี่ทำให้ใหม่
ไม่เป็นไรค่ะ เขายังไม่ทันกินเลยพี่ ตกใจเสียงเพื่อนหนูก่อน
แหม ก็ฉันตกใจนี่ อยู่ดีๆใครที่ไหนก็ไม่รู้มานั่งด้วยแถมเป็นรุ่นป้าอีก
เอางี้พี่ปอบขวัญละกัน มือนี้พี่เลี้ยงเราทั้งคู่
จริงเหรอคะพี่ แม่ค้าใจดีจัง ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ตอนแรกว่าจะให้เพื่อนเลี้ยงซะหน่อย
คราวนี้แหละจำฉันไม่ได้แน่นอน <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าวน้องสาวจะไปไหนครับ
หนูจะมากินต้มเล้งนะคะพี่ชาย
หนูทำไมตัวใหญ่จังวะ
อะไรใหญ่ๆนะคะพี่
อ๋อ หมายถึงต้มเล้งชามใหญ่ๆอะครับ
อ๋อ อืม พี่ไปกินกับหนูไหมล่ะคะ หนูมาคนเดียวกำลังหาเพื่อนอยู่เลย
พี่กำลังหาสาวๆไปนั่งกินเป็นเพื่อนพอดี
งั้นเข้าไปในร้านกันเถอะค่ะ พี่ฟ้าคะ วันนี้หนูขอต้มเล้งภูเขาไฟแซ่บๆหนึ่งที่นะ แล้วก็ข้าวสองจาน หนูจะเลี้ยงผู้ชายอะ
อะไรนะ
หนูหมายถึง จะเลี้ยงพี่ผู้ชายคนนี้อะ
ได้ค่ะ รอแป๊บนะ นั่งรอก่อน
โอเคค่ะ
ทานกันให้อร่อยนะ
ในที่สุดฉันก็ได้กินแล้ว
เฮ้ย
นี่ป้าอีกแล้วเหรอ
พี่สุดหล่อกลายเป็นป้าไปแล้ว
ฉันโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ยปวดท้องโอ๊ะ
เป็นไรอะคะป้า
ฉันปวดท้องปวดจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยพี่ฟ้ารีบโทรเรียกรถพยาบาลเร็ว เอ้า
อ้าวป้า ป้าไปไหนคะเนี่ย
ใครน่ะ แกเข้ามาทำในบ้านเพื่อนฉัน อ้าวน้อง ทำไมเธอแต่งตัวแบบนี้เนี่ย จะไปเรียนต่อหรือไง
เปล่าฉันจะไปกินต้มเล้งภูเขาไฟ
แล้วทำไมต้องแต่งชุดแบบนี้ด้วยอ่ะ
ก็เขาบอกว่ามันเป็นสูตรสำหรับนักศึกษานะสิ ฉันก็เลย
<laughs> อย่าบอกนะว่าเธอปลอมตัวเพราะอยากกินน่ะ
ก็ใช่นะสิ วันก่อนไปขอซื้อเขาก็ไม่ขาย นี่ก็ปลอมตัวเป็นนักศึกษาทั้งหญิงทั้งชายแล้วก็ยังไม่ได้กินอยู่ดี
ฮะ มีร้านแบบนี้ด้วยเหรอ ถ้าเขาไม่ขายเธอก็ไม่ต้องไปกิน มีร้านอื่นตั้งเยอะแยะ
ไม่ ฉันต้องกินร้านนี้ให้ได้ ก็อยากรู้นี่ว่ามันอร่อยสักแค่ไหน
หิวเหรอคะ แต่ต้มเล้งที่เนี่ยเป็นสูตรนักศึกษานะลุงกินได้ใช่ไหม
ได้ครับ แค่น้ำซุปกับข้าวก็กินได้แล้ว
งั้นเดี๋ยวลุงนั่งรอแป๊บนึงนะคะ
น้องเธออยู่ไหนเนี่ยฉันมาถึงแล้วนะยังไม่เห็นเธอเลย
ฉันก็อยู่แถวหน้าร้านนี่แหละ
แล้วอยู่ไหนล่ะฉันไม่เห็นเลยโอ้ย แล้วเธอแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ย
เป็นยังไงฉันดูน่าสงสารหรือยัง
นี่เธอต้องทำขนาดนี้เลยเหรอถึงจะได้กินต้มเล้งอ่ะ
ใช่ถ้าทำแล้วฉันได้กินฉันก็จะทำ
โอ้
รอแป๊บนึงนะคะ
นั่นไงเมื่อวานตาขอทานคนนั้นก็มาเขาก็ให้กิน
อ๋อ เธอก็เลยต้องปลอมตัวเป็นขอทานเพื่อเขาจะสงสารให้กินว่างั้น
ใช่เป็นยังไงเนียนมะ
แต่มันเป็นการหลอกลวงเธอไม่ได้อดอยากจริงๆมันไม่ถูกต้องนะ
ก็ฉันไปขอซื้อธรรมดาเขาไม่ขายนี่
เธอก็ไม่ต้องมากินร้านนี้สิไปกินร้านในตลาดก็ได้ ไปแต่ฉันเลี้ยงเอง
ไม่ฉันจะกินร้านนี้
ทำไมเพื่อนฉันมันดื้ออย่างนี้ฮะ เออ ถ้าเธอหลอกเขาได้นะฉันจะเลี้ยงต้มเล้งเธอหนึ่งอาทิตย์เลย
ได้เธอพูดแล้วนะเดี๋ยวคอยดูฝีมือฉัน หนู ป้าหิวจังเลยพอจะมีข้าวเหลือให้ป้าบ้างไหม
ป้ามาจากไหนคะเนี่ย
เออป้าเก็บของเก่าอยู่แถวนี้แต่ว่าตอนนี้ป้าหิวมากเลย
เห็นใจเขานะพี่ฟ้า ทำให้เขาชุดหนึ่งสิเดี๋ยวหนูจ่ายเอง
ใจบุญจังเลยนะยี่หมวยเมื่อกี้ก็เพิ่งเลี้ยงลุงขอทานไปนี่จะเลี้ยงอีกคนนึงแล้วอีกหน่อยก็มากันเต็มร้านพอดี
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวคนนี้พี่จัดการเอง ขอโทษนะป้า
เฮ้ย
สวยแล้ว
นั่นป้าคนที่เคยปลอมตัวเป็นนักศึกษานี่
ใช่ฉันก็จำได้
เดี๋ยวป้า
หนูอย่าถือสาเพื่อนป้าเลยนะเขาแค่ต้องการกินเล้งร้านนี้แค่นั้นเอง
ใช่จ้ะใช่ป้าอยากกินจริงๆนะ
ทำเรื่องอะไรไม่หนอ แล้วนี่เขาจะแจ้งความไหมเนี่ย
ทำยังไงดีฉันกลัวฉันไม่อยากติดคุกอะ
ให้ป้าเขาลองกินเถอะค่ะก็ร้านพี่ฟ้าอร่อยจริงๆนี่
อืม ก็ได้ แต่หนูขอย้ำนะคะว่าต้มเล้งที่เนี่ยเป็นสูตรนักศึกษาป้ากินได้แน่นะ
ได้จ้ะได้สูตรไหนป้าก็กินได้หมด
งั้นป้าไปนั่งรอก่อนเพื่อนป้าก็ด้วยเดี๋ยวมื้อนี้หนูเลี้ยงเองค่ะ
จ้ะ
ดีใจด้วยนะคะป้าจะได้กินกับเขาแล้ว
ความพยายามไม่เคยสูญเปล่าป้าสู้ๆ
หรือว่าศูนย์นักศึกษาก็คือ
ใช่ค่ะ นี่แหละสูตรนักศึกษาที่หนูบอก พวกนักศึกษาเขายังฟันดี เขาก็เลยชอบกินกันแบบนี้ แต่หนูกลัวป้ากินแล้วจะไม่อร่อย
โทน้อง สูตรไม่ค่อยเปื่อยนี่เองไม่น่าฉันกัดไม่เข้าเลย
ก็ฉันไม่รู้นี่ เห็นคนเข้ามากินกันเยอะ ฉันก็อยากกินบ้าง
พวกหนูชอบกินแบบนี้ค่ะป้า เปื่อยๆมันเคี้ยวไม่สนุก
พวกหนูถึงได้มาเป็นลูกค้าประจำนี่ไงคะป้า
แบบนี้ก็น่าสงสารป้าเขาเนาะ ดูท่าน่าจะชอบกินต้มเล้งมากเลย ไม่งั้นคงไม่ยอมปลอมตัวมาขนาดนี้
เอาแบบนี้ก็แล้วกัน ต่อไปหนูจะทำสูตรเปื่อยเพิ่มดีไหมคะ
ดีเลย ป้าจะได้เป็นลูกค้าประจำร้านนี้
ได้แล้วค่ะ สูตรใหม่ของทางร้านเปื่อยแน่นอน ถ้าไม่แซ่บขอพริกกับมะนาวเพิ่มได้นะคะ
ได้กินร้านนี้สักทีนะคะป้า
กินเลยค่ะป้า รับรองว่าติดใจแน่นอน
กินเลยน้อง
อืม อร่อยมาก
อืม ละลายในปากเลย แซ่บ
งั้นพี่ฟ้าก็ต้องเพิ่มเมนูต้มเล้งสูตรคุณป้าแล้วสิคะ
เออ แล้ววันนี้เพื่อนไม่มาด้วยเหรอ
วันนี้หมวยไม่มาค่ะ ก็เลยมาคนเดียว
หนูก็มาคนเดียว งั้นเราไปนั่งโต๊ะนั้นด้วยกันไหม
ไม่คิดเลยว่าการที่เธอชอบกินต้มเล้งจะได้ทั้งมิตรภาพ ดูโต๊ะนั้นสิ ได้เพื่อนเลย
ได้อีกอย่างนะแก
หืม อะไรหรอ
ก็ได้กินของฟรี อิ่มจัง ตังอยู่ครบ ก็เธอบอกฉันจะเลี้ยงฉันฟรีหนึ่งอาทิตย์ไง
โอ้ย ยังจำได้อีกเหรอ?